สวัสดีครับ อยู่กับพี่ทิกเกอร์ภูภัสฟิล์มนะครับในเพจภูภัสฟิล์มแล้วก็ช่องบ้านแดงนะครับภูภัสฟิล์มนะครับแล้วก็วันนี้พี่ทิกเกอร์ก็พามาเที่ยวคาเฟ่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาในรูปแบบเที่ยวอย่างเดียว แต่ว่าเที่ยวให้มีสาระนะครับกับวันนี้นะครับนั่งอยู่กับน้องซันนี่นะครับ
ครับ สวัสดีครับซันนี่ครับผมจากช่องเฟิงสุย Language นะครับ พูดจาภาษาฮวงจุ้ยครับผม
นี่วันนี้นะครับได้ยินคำว่าฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยนะครับ ตอนนี้สายมูนี่พี่ว่าน่าจะหูผึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่หน้าจอก็เกร็ดดีๆเคล็ดลับดีๆ ในการที่จะเสริมฮวงจุ้ยของตัวเราเอง วันนี้เราต้องมาทำความรู้จักก่อนว่าฮวงจุ้ยหรือว่า
ศาสตร์จีน
โหราศาสตร์โหราศาสตร์จีนใช่ไหมฮวงจุ้ยโหราศาสตร์จีนจะมีแบ่งเป็นอะไรบ้างครับ
ใช่ ครับผม
น้องซันนี่
ถ้า scope ใหญ่ ๆ นะครับสำหรับโหราศาสตร์จีนเนี่ยมันเยอะมากกว้างมาก แต่ส่วนที่เราจะคุ้นหูติดหูเลยคือ 1 คือฮวงจุ้ย 2 คือโหงวเฮ้ง แล้วก็ 3 หลังๆมานี่ค่อนข้างจะโดดเด่นก็คือดวงจีนนะครับผม 3 ส่วนเนี่ยที่คนไทยเราอะจะคุ้นเคยครับผม
อืม แล้วทีนี้โอ้มีตั้งสามอย่างแตกต่างกันยังไง
ใช่
แล้วมันใช้ยังไงครับ
อาการใช้งานนะฮวงจุ้ยเนี่ยมันคือบ้านที่เราอาศัยอยู่ใช่ไหมครับผมสถานที่ที่เราอยู่อาศัยประจำสถานที่หนึ่งๆใดๆพวกเนี้ย
อืม
แล้วเราอยู่ตรงนั้นน่ะประจำตรงเนี้ยอิทธิพลของฮวงจุ้ยจะมีต่อบุคคลนะครับส่วนดวงจีนดวงจีนคือครั้งแรกที่คุณถือกำเนิดขึ้นมาแวขึ้นมานั่นแหละ
โอ้
การรับพลังงานครั้งแรกจากดวงดาวอันนั้นน่ะเป็นพื้นฐานของวิชา
ของแต่ละบุคคล
ใช่ของพื้นฐานของชีวิตแล้วก็เป็นพื้นฐานของวิชาดวงจีนครับ
อืม
ส่วนโหงวเฮ้งนี่คือการปรับเปลี่ยนทางนรลักษณศาสตร์ใบหน้าของเราหรือว่ารูปร่างลักษณะต่างๆสรีระศาสตร์ครับผม
อ๋อแสดงว่าโง่เฮงนี่ ดวงแสดงว่าดวงจีนไม่สามารถปรับได้แต่โง่เฮงนี่เราปรับได้
ใช่โหงวเฮ้งปรับได้ฮวงจุ้ยก็ปรับได้
ฮวงจุ้ยปรับได้
ครับแต่หัวใจทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่ว่าพื้นฐานดวงชะตาหรือวิชาดวงจีนครับ
อืม
อันนั้นคือสำคัญ
ทีนี้อยากจะให้น้องซันนี่นะครับอธิบายในเรื่องของฮวงจุ้ยใน scope ใหญ่ๆสักนิดนึงครับ
ครับ โลกของเราเนี่ยมันมีพลังสนามแม่เหล็กโลกนะครับห่อหุ้มอยู่พลังสนามแม่เหล็กตัวเนี้ยเข้ามาอยู่ในสถานที่พักพำนักของเราเนี่ยที่เราอยู่เป็นประจำเมื่อคนเราเข้าไปอยู่ในสถานที่นั้นๆเราก็จะได้รับอิทธิพลจากสนามแม่เหล็กโลกตัวนี้นั่นเองครับ
จากสนามแม่เหล็กโลก
ใช่สนามแม่เหล็กโลกครับผม
ซึ่งในแต่ละที่สนามแม่เหล็กโลกก็จะ
ก็จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เพราะว่าโครงสร้างของอาคารบ้านเรือนแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน แล้วคนเข้าไปอยู่อาศัย ก็แตกต่างกันออกไป เพราะพื้นฐานดวงชะตานั่นเองนะครับ
ก็งั้นแสดงว่าในแต่ละที่เนี่ย ที่มีแต่ละบุคคลอาศัยอยู่ ก็อาจจะมีผลกระทบมากน้อยไม่เหมือนกันอีก
ใช่ พลังสนามแม่เหล็กโลกผลมีส่งผลกระทบกับแต่ละบุคคลได้ไม่เท่ากัน
อืม
ก็เพราะพื้นฐานดวงชะตาแตกต่างกัน ครับ
โอ้ เพราะฉะนั้นโหเป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์มากๆเลยท่านผู้ชมซึ่ง หนึ่งคนหนึ่งคนเนี่ยจะอยู่ในสถานที่ที่หนึ่งเนี่ย ก็จะรับ เขาเรียกว่าอะไรพลังงาน
พลังงานได้แตกต่างกัน
บวกลบเนี่ยแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารู้ว่าตัวเราเนี่ย ดวงจีนของเราเป็นยังไง
ใช่
แล้วก็
ครับ พื้นฐานดวงชะตานั่นเอง
เราจะรับพลังงานบวกลบมากน้อยแค่ไหนเรารับลบมาเราก็อาจจะมีการแก้ไข
ใช่
เขาเรียกว่าโหงวเฮ้งใช่ไหม
ถ้าเกิดในแง่ของสรีรศาสตร์ การปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาคือโหงวเฮ้งใช่ไหมในภาษาคนไทยเราเนาะนะครับ
อ๋อ อ๋อแสดงว่ามีการปรับเปลี่ยนเนี่ยได้สองอย่างก็คือสถานที่กับ
ใช่ สรีรศาสตร์
สรีรศาสตร์
อืม
งั้นแสดงว่าถ้าสมมุติว่าพี่อยากจะเสริมคางเสริมหน้า
ครับ
แสดงว่าอันนี้เขาเรียกว่า ปรับ
ปรับสรีรศาสตร์
ปรับสรีรศาสตร์
ให้เข้ากับพื้นฐานดวงชะตา ครับผม
อ๋ออ๋อแต่ถ้าในเรื่องของสถานที่เนี่ย
เขาเรียกว่าปรับฮวงจุ้ย
ปรับฮวงจุ้ย
ครับ
โอ้นั่นไงท่านผู้ชมอันนี้ศาสตร์นี่โอ้โห มันลึกซึ้งมากแล้วก็มันมีอะไรที่แบบ
รายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะ
รายละเอียดปลีกย่อยมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะ
ค่อยๆไล่เรียงกันไปนะครับ
ใช่ พี่อยากให้อ่ะลองมองตัวอย่าง ที่นะที่นี่คือ
ขอถามพี่ทิกเกอร์นะครับ สถานที่ที่เรานั่งอยู่เนี่ยหันไปทางทิศไหน
ร้านถ้าตรงนี้เป็นหน้าร้านหน้าร้านเนี่ยหันไปทางทิศเหนือครับ
ครับ เพราะฉะนั้นน่ะร้านค้าตรงเนี้ยขายผลิตภัณฑ์ที่เป็น
ฝั่ง
เกี่ยวกับเครื่องดื่ม เครื่องดื่มก็คือธาตุน้ำนั่นเองครับพี่ทิกเกอร์
อ๋อแสดงว่า
เหมาะกับการประกอบอาชีพธาตุน้ำนะครับ
เหมาะใช่ไหม อืม
อาชีพธาตุน้ำมีหลากหลายประเภท นอกจากการเป็นเครื่องดื่มแล้ว ก็สามารถจะเป็นเกี่ยวกับงานด้านวิจัยนวัตกรรมต่างๆ อันนี้ก็เป็นลักษณะ
อืม แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าถ้ามันหันไปทางเหนือเนี่ยมันควรจะเหมาะกับอะไรหรือว่ามันมีตำราของเขาอยู่
หนึ่ง ใช่ เรามีวิธีการบอก เรามีเนื้อหาวิชาบอกว่าทิศเนี้ยเหมาะกับ อาชีพ
อืม
หรือบุคคลในลักษณะไหน บุคคลธาตุไหนนะครับผม
อืม
อันเนี้ยจะมีรายละเอียด
บุคคลธาตุไหนด้วย
บุคคลธาตุไหนด้วย แล้วก็อาชีพธาตุไหน
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าบุคคลเนี้ยเป็นธาตุไหนดูที่วันเดือนปี
ใช่ เราต้องไปดูวันเวลาตกฟากวันเดือนปีพื้นฐานดวงชะตา
อ๋อ อ๋อว่าเขาเป็นธาตุไหนเหมาะกับอะไร
นะครับ ใช่ เหมาะกับอะไรนั่นเอง
โอ้
เหม่งตึงเนี่ยเปรียบเทียบกับหน้าผากคนเรา ถ้าหน้าผากคนเราใหญ่ หมายความว่า ความคิดความอ่านเนี่ยมันเปิดกว้าง
โอ้นี่
นะครับ ลึกซึ้งนะ
พี่นี่เปิดกว้างมากเลย
<laughs> ใช่ เพราะฉะนั้นคนไหนโงเฮงอันนี้เรื่องโงเฮงคนไหนหน้าผากใหญ่เนี่ยคือพื้นที่ในการรับทรัพย์รับโชค
เออ
ก็หมายความว่า เราอะคิดอ่านได้กว้างไกลมากกว่าคนที่หน้าผากแคบ
อืม
นะครับผม ประมาณนี้
อืมอันนี้คือด้านฮวงจุ้ย
<laughs> ด้านฮวงจุ้ย กับ โงเฮงเสริมเข้าไป
อืม
นะครับ
โหงวเฮ้งด้านฮวงจุ้ยของโหงวเฮ้ง
ก็คือทุกอย่างเนี่ยทั้งคนทั้งสิ่งของทุกอย่างเนี่ยมันคือ เป็นสิ่งเดียวกันหมด แต่เราแยกย่อยคำพูดให้เขาเองนะฮะ
อืม
จักรวาลอยู่ในตัวคุณ
อืม
นะครับ
ก็ในด้านของฮวงจุ้ย โหงวเฮ้งเนาะที่เราฟังจากน้องซันนี่ก็จะเป็นสิ่งที่สามารถที่จะปรับได้แต่ว่าในดวงจีนน่ะแต่ละคนจะได้รับพลังมาตั้งแต่แว้แล้วตั้งแต่เกิดมาแล้ว
แรกเกิดไม่เหมือนกัน อันนั้นน่ะคือเข็มทิศนำทางว่าคุณจะปรับทั้งฮวงจุ้ยแล้วก็โหงวเฮ้งยังไงให้เสริมดวงชะตาต่อไปนั่นเองครับ
อืม อ๋ออย่างสมมุติว่า คนคนหนึ่งเนี่ยเกิดมาเนี่ย คนนี้ก็เกิดมาแล้ว รู้สึกจะสุขภาพไม่ดีตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม่
ใช สุขภาพไม่ดีคุณก็ปรับได้ในแง่ของฮวงจุ้ยนะครับ หรือวิธีการใช้ชีวิต การรับประทานอาหาร
อืม
การดูแลสุขภาพ ในช่วงเวลาต่างๆของปี เช่นไหม เช่นหน้าหนาวเนาะ ถ้าคุณขี้หนาว
อืม
คุณก็อาจจะต้องเติมธาตุไฟ
อืม
นะครับ ธาตุไฟเนี่ยมันก็ไม่ใช่คงไม่ได้กินไฟจริงๆอะ แต่ว่าขอความอบอุ่นจากทางทิศใต้ได้ครับ
อืมอืม
การหันหัวนอนไปทางทิศใต้ หรือว่าการไปทางนั่ง รับลม รับแดดทางทิศใต้ก็สามารถ
อืม
เพิ่มพลังงาน
หันหัวนอนไปทางทิศใต้
ได้ครับผม อันนี้คือการปรับฮวงจุ้ย
อ๋อ แต่ว่าคนโบราณส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าหันหัวนอนนะต้องหันไปทางทิศเหนือทิศตะวันออกเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมต่อ
ใช่ ถูกต้อง นะในแง่ของ ความเชื่อแต่ละบุคคลนั่นเองครับแต่ถ้าเกิด
อ๋อแต่จริงๆฮวงจุ้ยสามารถหันได้
เราสามารถปรับได้ให้เข้ากับพื้นฐานดวงชะตาของเรา
อืม
ครับ แม้แต่ทิศตะวันตกเราก็สามารถจะเจริญรุ่งเรืองได้จากทิศนั้น
อ๋อ
นะครับ
แต่ทีนี้อย่างบางคนน้องซันนี่มันมีเลือดอะเลือดจะร้อนเลือดเย็นเนี่ยมันเกี่ยว
เกี่ยวถูกต้อง
อะไรไหม
เพราะที่เราบอกว่า พื้นฐานดวงคุณเป็นคน อะลักษณะอาจจะเป็นเลือดลมสูบฉีดรุนแรง
เออ
การที่เลือดลมสูบฉีดเนี่ยเป็นไปได้2ลักษณะครับ
อืม
ก็คือพลังงานธาตุไฟเยอะกับพลังงานธาตุทองค่อนข้างเยอะ นะครับ
อ๋อ
เนาะ
แล้วมันดีหรือไม่ดีครับ
ถ้าเกิดธาตุทองเนี่ยโดยปกติธาตุทองมันจะต้อง ดันลงข้างล่างครับ แต่เกิดธาตุไฟดันขึ้น
เมื่อกี้มาพูดถึงในเรื่องของสนามแม่เหล็กเนาะ
สนามแม่เหล็กครับ
มันมีความเกี่ยวเนื่องกับฮวงจุ้ยยังไง แล้วก็มันมีความสำคัญแค่ไหนลองให้น้องซันอธิบายหน่อย
ครับ ความสำคัญของฮวงจุ้ยกับสนามแม่เหล็กโลกนะครับ ด้วยบรรยากาศของโลกเราเนี่ยมันห่อหุ้มด้วยสนามแม่เหล็กเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ สนามแม่เหล็กโลก ก็มีผลต่อคนเราที่อาศัยอยู่ในสถานที่ต่างๆต่างกันออกไปนะครับ
อือฮึ
ถ้าเกิดตัวสนามแม่เหล็กโลกในอาคารนั้นส่งเสริมผู้ที่อยู่อาศัย ก็จะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยมีความคิดที่ปลอดโปร่ง
อืม
มีสมองที่โลดแล่นใช่ไหมครับ เลือดลมสูบฉีดได้ดี
แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยจะส่งเสริมกับคนคนนั้นเราจะรู้ได้ยัง
เราก็จะต้องไป ขึ้นรูปดวงจีนนั่นเอง เห็นไหมครับ
อ๋อนั้นก็แสดงว่า
เป็นที่มาของ วิชาดวงจีนหรือโหราศาสตร์จีน
อืม
และที่จะพัฒนาต่อไป ผ่านกลายเป็นโหงวเฮ้ง เพราะว่า โหงวเฮ้งก็คือร่างกายคนนั่นเอง
งั้นแสดงว่าดวงจีนกับโหงวเฮ้งนี่คือมันคนละส่วนกัน
มันจะเรียกว่าคนละส่วนก็ได้ แต่ว่าเป็นส่วนที่สืบเนื่องกันมา ใช่ไหมครับ นะครับผม
งั้นแสดงว่าเราจะรู้ว่าเราควรจะปรับโหงวเฮ้งยังไงเราก็ต้องรู้ดวงเราก่อน
ใช่ ดวงชะตาว่าเราควรจะปรับอย่างไร ใช่ไหมครับ ว่าเราควรจะเสริมจมูกหรือว่าเสริมคางตรงไหนอะไรอย่างใด
อืมอืม
เราก็ดูที่ดวงชะตา เพราะว่าดวงชะตาเนี่ยเป็นแผนที่ชีวิต
อืมสรุปคร่าวๆในช่วงต้นนี้นะครับก็คือ เราจะ เสริมโหงวเฮ้งของเราหรือว่าเสริมดวงชะตาของเราเราจะต้องมาดูที่ดวงของเรานั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างในสัดส่วนของดวงตัวเรานะครับแล้วก็ ไป ดูอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็คือฮวงจุ้ยเสร็จแล้วเราก็ถึงจะมาดูดวงจีน
ฮวงจุ้ย เอออยากจะลองทดลองว่าอย่างพี่ทิกเกอร์อย่างเงี้ยนะหน้าตาก็ดูแบบใช้ได้อย่างเงี้ย
นะครับ
<laughs> พอใช้ได้
ครับผมพอใช้ได้
เราควรจะปรับแบบไหนอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะเสริมทรัพย์
ในส่วนของโหงวเฮ้งในรูปเขาเรียกนรลักษณ์ศาสตร์จริงๆเลยนะครับ ส่วนที่เป็นเรื่องรับทรัพย์รับโชคก็มีส่วนที่จมูก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นน่ะปีกจมูกของทุกคนอย่าได้ด้อยค่าว่ามัน
อืม
มีลักษณะเยอะเกินไป บางทีการที่จะปีกจมูกใหญ่หมายความว่าคนนั้นน่ะสามารถจะหาเงินได้หลายทิศทาง
อืม
นะครับ สำหรับกรณีจมูกนะ ปีกจมูกนะครับ
อันนี้เป็นทุกคนไหมหรือว่าโหงวเฮ้งทุกคนใช่ไหม
ทุกคน ใช่ แต่ว่าความว่าสัดส่วนใหญ่หรือเล็กเนี่ยขึ้นอยู่กับโครงใบหน้า
อ๋อ
ถูกไหมครับ สัดส่วนที่เหมาะสมทุกอย่างในโหงวเฮ้งหรือว่าดวงจีนทุกๆอย่างของโหราศาสตร์ในจีนเราจะเน้นที่ ความสมดุลเป็นหลัก
อืม
การที่จมูกใหญ่เกิน แล้วหน้าคุณเล็ก ก็ มีผลอีกอย่างหนึ่ง
อืม
อาจจะหาเงินเก่งนะครับผมเป็นคนที่หาเงินเก่งนะกรณีที่จมูกใหญ่
อืม อ๋อ
หมายความว่า หาเงินได้หลากหลายทิศทาง มันจะแยกย่อยลงไปว่าปีกจมูกเนี่ยคือการเก็บทรัพย์รับทรัพย์
อืม
นะครับ ส่วนตัวสันจมูก ถ้าเกิดสันจมูกสูง ก็คือเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงนั่นเอง นะครับ
อ๋อ
การที่มีภาวะผู้นำสูงก็ทำให้เราเนี่ย มีความคิดความอ่านที่เฉียบขาดเนาะใช่ไหม
ก็เมื่อสักครู่นี้นะครับก็ยังพูดถึงในเรื่องของ
สุขภาพ
สุขภาพเนาะมีเลือดร้อนเลือดเย็นในอย่างพี่ทิกเกอร์เนี่ยบอกเลยว่า ผิวนี่จะเย็นเย็นฉ่ำเลย
ครับ
แต่ว่าอย่างครูนัทเขาจะเป็นคนตัวร้อนแล้วมือก็ร้อนหมดเลย
ครับ
อันเนี้ยมันเกี่ยวอะไรมันเกี่ยวยังไงกับ
แสดงว่าพื้นฐานดวงชะตาของบุคคลที่ตัวเย็นเป็นไปได้ว่าธาตุน้ำค่อนข้างสูงนะครับ
อืมอืม
ก็ ภายนอกอาจจะเย็น
อืม
แต่ว่าภายในอาจจะร้อนนะครับ <laughs> เพราะว่า
<laughs>
พื้นฐานดวงเนี่ยมันประกอบด้วย4องค์ประกอบ
อืม
8ด้วยองค์ประกอบนะฮะ
อืมอืมอืม
นะครับ ดวงจีนเนี่ยมันมี8ช่องวันเดือนปี
อ่าอ่า
ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น8องค์ประกอบ ที่เป็นอยู่ในพื้นฐานดวงชะตานะครับ แล้วแต่ละองค์ประกอบเนี่ยก็จะบอกว่า สุขภาพเราเป็นอย่างไรในส่วนไหนนั่นเองอันนี้เราต้องไป
อืมอย่างพี่เนี่ย เลือดเย็นแต่อาจภายในอาจร้อนก็ได้ <laughs> แต่จริงพี่คนใจร้อนมากเลย
ใช่ ถูกต้อง เพราะว่า พื้นใช่ นะครับ พื้นฐานดวงชะตาก็อยู่ที่ตัวเอง อันนั้นเขาเรียกว่าดิถีนะครับ
เออเออ
แต่ถ้าเกิดดูองค์ประกอบภายนอก เช่นเลือดลม
อืม
หรือว่าสรีระต่างๆ ทำไมเนื้อเย็นตัวเย็นอย่างเงี้ยเราต้องไปดูในพื้นดวงอีกทีหนึ่งครับผม
อืม อืมอืม ทีนี้ หลักการเนี้ย เราจะใช้ชีวิตยัง คือเราจะปรับยังไงอย่างสมมุติว่าคนมีเลือดร้อนเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากจะจับตัวคนตัวเย็นน่ะ แล้วมันจะต้องแก้ไขอะไรยังไงได้ไหมหรือว่ามันแก้ไม่ได้แล้ว
กรณีที่ว่าอยู่แบบโสดนะครับ คุณก็ไม่ต้องไปหาคน คุณก็หาทิศเอา ถ้าเลือดร้อนใช่ไหมครับ
<laughs>
<laughs> เลือดร้อนเนาะ เลือดร้อนคุณก็ไปทิศเหนือ หันหน้าทิศเหนือ
โอ้
รับลมทิศเหนือ หรือว่าดูดาวก็ได้ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะ โหราศาสตร์จีนเราก็แนะวิธีการปรับตัวแบบง่ายๆเช่น
อืมอืม
คุณก็ไปดูดาว ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณวันไหนเลือดลมสูบฉีดมากคุณก็ไปดูดาว
เออ
รับไอเย็นนั่นเองครับผม
อืม
แต่ถ้าเกิดวันไหนคุณหนาวมาก รู้สึกหนาว คุณก็ไปตากแดดอุ่นๆช่วงเช้า
อืม
หรือว่าตอนเที่ยงเลยก็ได้ เพราะกลางวันนี่ร้อนจัด
อ๋อ อ๋อ
พลังงานธาตุไฟเยอะมาก
นี่คือการปรับสำหรับคนไม่มีคู่
เออใช่
แล้วต้องคนมีคู่ละ
ถ้ามีคนมีคู่เราก็เปิดดวงชะตานะครับ แล้วเราก็แลกเปลี่ยนเคมีกันได้นะครับ
เออ
<laughs> อันนั้นเข้าใจเนาะคำว่าแลกเปลี่ยนเคมีนะ
เออ
โอเคเนาะ
เออเออเออโอเคโอเคก็สามารถแลกเปลี่ยนเคมีกัน
<laughs> แลกเปลี่ยนเคมี เพราะฉะนั้นนะไอ้คำว่าแลกเปลี่ยนเคมีนั่นเอง คือเป็นที่มาของคำว่า สมพงษ์ไม่สมพงษ์ ภาษาเราบอกว่าแลกเปลี่ยนเคมี
อ๋อ
แต่ว่าวิชาคนโบราณเขาไม่รู้คำว่าแลกเปลี่ยนเคมีเวลาคนหนึ่งคนหรือสองคนมีปฏิสัมพันธ์กัน
อืมอืมอืม
นะครับ มันมีการแลกเปลี่ยนเคมี แม้กระน้ำลายก็เปลี่ยนนะครับ
อืมอืมอืม
การ ร่วมหอลงโลงเนี่ยมันมีการ ผสมผสานกันไปให้เป็นหนึ่งเดียว
อ๋อที่คนโบราณ ที่คนโบราณเขาพูดว่า ดวงสมพงษ์
ใช่ ดวงสมพงษ์หมายถึงว่าเคมีตรงกันหรือไม่ตรงกันในภาษาสมัยใหม่
กับไม่สมพงษ์ อ๋อ บ้าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ นี่ไหลบ่าของเคมี
เออ ใช่ใช่
นะครับ พลังงานมนุษย์เนี่ยมันจะไหลหากันได้แม้
เออเออ
อยู่ด้วยกันไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางกาย แต่ว่ามันสามารถไหลกันผ่าน
อืม
ในแง่ของพลังงานทางความคิดครับ
เออใช่ใช่ ใช่อย่างบางคนเนี่ยเราอยู่ใกล้ๆเรารู้สึกเออ
ใช่
happy จังเลยกับคนนี้
ถูกใช่อันนั้นเขาเรียกสมพงษ์
ใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อ
สมพงษ์มันคือพลังงานหรือออร่าที่อยู่ในกายของเขากับของเราเนี่ย
อืมอืม
มัน balance กัน
เคมีมันเข้ากัน
มันลงตัว ใช่เคมีตรงกันนั่น
อ๋ อ
หรือตรงกันหมายความว่าคนหนึงเป็นหยาง อีกคนหนึงเป็นหยิน
อ๋อ
หรือคนหนึงร้อน คนหนึงเย็น
เออ
อันเนี้ยก็สามารถจะปรับไปใช้กับการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตร่วมกันได้นะครับผม
อืม
ประมาณนี้
อืมเพราะว่าในบางครั้งที่เราเคยไหมบางท่านเนาะอาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่ทำงานหรือว่าออกไปข้างนอกเนี่ยไปเจอคนมากมายอย่างเงี้ย
อา ใช่ ครับ
อาจจะเออเห็นคนนี้แล้วถูกชะตาจังเลยอยากคุยด้วย
นั่นแหละ
กับบางท่านเห็นแล้วอุ้ยคนนี้นี่น่ากลัวจังเลยแบบไม่ค่อ
อา
ยอยากจะคุยด้วยเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะ
ถูกต้อง
แสดงว่าเคมีมัน
พลังงาน
พลังงานใช่ไหม
หรือพลังออร่าที่
อืม
ฉายออกมา
อืม
มันต่อต้านกันหรือ
อืม
ผลักกันนั่นเองครับ
อืม จากจุดเริ่มต้นนะที่เราได้คุยกันในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยอันนี้ลามมาถึงอะไรแล้วเนี่ย
ใช่ เรื่องดวงสมพงษ์
เรื่อง <laughs> มามา
นะครับ <chuckles> เพราะว่าเห็นไหมว่าโหราศาสตร์จีนเนี่ยสามารถตอบได้ทุกอย่างในแง่ของวิทยาศาสตร์นะครับ
อืม มา ถึงเรื่องดวงสมพงษ์แล้วมันก็อยู่ใน
ใช่
scope ของ
ก็ยังอยู่ใน scope ของ
อยู่ใน scope
โหราศาสตร์จีนนั่นเอง
อืม งั้นแสดงว่าใน scope ของโหราศาสตร์จีนเนี่ย มี แตกแขนงไปเยอะมากๆเลย
เยอะ
เป็น
เราสามารถ mix and match ได้ให้เข้ากับยุคสมัย
เออ เราสามารถ อืม
นะครับ
ทีนี้เราจะไม่สามารถที่จะจบในเทปเดียวได้เนาะเพราะฉะนั้นเทปนี้อาจจะเป็นน้ำจิ้มที่เราจะมาเปิดตัวว่าวันนี้น้องซันนี่เนาะเขาจะมาเป็นเขาเรียกว่า
ใช่ อาจจะเป็นเพื่อน ให้ความรู้นะครับ
ให้ความรู้ในด้านของโหราศาสตร์เนี่ยได้ดีมากๆ แล้วก็พี่ทิกเกอร์เนี่ยได้ติดตามช่องของน้องซันนี่เนาะเป็นระยะเวลานานละเป็นปีกว่าแล้วนะครับในเรื่องของการดูโหราศาสตร์ดวงจีนนะที่น้องซันนี่เขาได้ดูต่างๆ ถือว่าบอกเลยว่า แม่นอะ
ถ้าเราไปดูที่บ้านก็คือดูฮวงจุ้ย ถ้าเกิดเราดูจากพื้นฐานดวงชะตาก็คือดวงจีนนะครับ
อ๋อ อื
ก็มี 3ส่วนหลักๆ
ม สามส่วนหลักๆเนาะวันนี้ใครอยากจะดูฮวงจุ้ยบ้านเราเป็นยังไงหันหน้าไปทางทิศไหนถ้าหันหน้าใส่แดดมันร้อนจัดควรจะเอาอะไรไปดับร้อนอะไรเงี้ยก็ต้องเนี่ยแหละต้องปรึกษาผู้ที่มีความรู้นะครับในเรื่องของฮวงจุ้ยในเรื่องของ
โหราศาสตร์จีนก็ได้ครับ
โหราศาสตร์จีนเนาะ โหราศาสตร์จีนแล้วก็ในเรื่องของโหงวเฮ้งของตัวเองเนาะวันนี้ใครที่ สวยหล่อไม่พอหรือว่าทำแบบเนี้ยอยากจะเสริมทรัพย์หรือว่าอะไรเงี้ยต้องมีการแก้ไขอะไรเราก็ต้อง มาดูที่ดวงจีนเรามีแบบไหนเราควรจะเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะครับ ก็ เป็นเคล็ดลับเป็นมันจริงๆมันไม่ใช่เรียกว่าเคล็ดลับหรอกมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่มันมีตั้งนานแล้ว
อ่า ใช่มีอยู่นานแล้ว
มีอยู่นานแล้วแล้วมีตั้งแต่
หลายพันปีแล้วครับ
หลายพันปีมาแล้วเนาะ
คนจีน
อืม
นักปราชญ์จีนท่านรวบรวมข้อมูลไว้